เทคนิคการเร่ง speed intermittent fasting ให้เร็วแบบสุดๆ ได้ผลดีสุดๆ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิคการเร่ง speed intermittent fasting ให้เร็วแบบสุดๆ ได้ผลดีสุดๆ ผมบอกเลยครับว่า 5 เทคนิคนี้นะครับ จะทำให้การทำ IF ของท่านนั้นเนี่ยได้ผลแบบยอดเยี่ยมอย่างคาดไม่ถึงครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ 5 เทคนิคครับ การเร่ง speed การทำ intermittent fasting ของท่านเนี่ยให้เร็วแบบสุดๆ ให้ได้ผลดีแบบสุดๆ และก็ทำได้ยาวนานแบบสุดๆ นั่นเองครับ มาดูกันข้อแรกก่อนเลยครับ นั่นก็คือการทาน low carb high fat diet หรือทาน ketogenic diet เนี่ยร่วมกับการทำ intermittent fasting ครับ ผมบอกเลยครับว่าแบบสุดๆเลย เหมือนติดจรวดติดเทอร์โบเลยครับ การทำ intermittent fasting เนี่ยก็ต้องการให้ร่างกายของเราเนี่ยเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า ketosis ครับ เมื่อร่างกายของเราเนี่ยเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า ketosis เนี่ยเขาจะเผาไขมันมาเป็นพลังงาน ซึ่งดีมากๆเลย และการทาน ketogenic diet เนี่ยเขาก็จะเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงาน และเข้าสู่ภาวะ ketosis เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของท่านมีภาวะ ketosis นะ สุดยอดมากๆครับเขาจะเผาไขมันมาเนี่ยให้พลังงานกับท่านตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ท่านนอนเขายังเผาไขมันให้เลยร่างกายของท่านนะและไม่พอครับ ยังจะเผาไขมันเนี่ยให้กลายเป็นสารคีโตนไปเลี้ยงสมองเป็นพลังงานสะอาดนะครับ ลดอัลไซเมอร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยครับการทำ intermittent fasting คู่กับการทาน ketogenic diet นั่นเองครับ มาต่อกันที่ข้อที่ 2 ครับ นั่นคือ no more snack ครับ ไม่ทานอาหารระหว่างมื้อครับ การทานอาหารระหว่างมื้อเป็นการกระตุ้นให้อินซูลินออกมาจากตับอ่อนมากยิ่งขึ้น ท่านกระตุ้นอินซูลินบ่อยแค่ไหน ท่านก็เสี่ยงเบาหวานบ่อยเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันโรคหลอดเลือดต่างๆ อินซูลินออกมาบ่อยแค่ไหน ท่านเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ววันหนึ่งผมแนะนำไม่ให้ทานเกิน 3 มื้อ ถ้าให้ดีทาน 2 มื้อก็พอนะครับ ใครถนัดใครเก่งแล้วทำ OMAD ครับทานมื้อเดียวนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ โดยส่วนตัวผมทาน 2 มื้อนะครับเป็นประจำเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกไม่ทุกข์ทรมานเกินไป แล้วก็ทำมันเป็นเหมือนเรื่องธรรมชาติกับชีวิตของเรานะครับ ก็แนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรทานอาหารระหว่างมื้อนะครับ ไม่มี healthy snack ในโลกนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามเป็น snack ไม่ healthy ทั้งนั้นครับ ถ้าเกิด healthy จริงๆ ก็กินในมื้อนั้นนั่นแหละครับ อย่าไปกินนอกมื้อนั่นเอง มาต่อกันที่ข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 คือในช่วงที่ fasting หรือช่วงที่หยุดทานอาหารแนะนำให้ทานเป็นน้ำเปล่านะครับ ชากาแฟ apple cider vinegar นะครับ น้ำต้มกระดูกนะครับ พวกนี้ครับไม่หลุด fasting และทำให้ร่างกายเนี่ยมีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมนะครับ ดื่มจิบไปได้ทั้งวันเลย ผมเนี่ยจิบชาเขียวทั้งวันนะครับ จิบชาเขียวร้อนบ้างชาเขียวเย็นบ้างกาแฟร้อนบ้างกาแฟเย็นบ้าง แต่ไม่เติมน้ำตาลอะไรเลยนะครับ แล้วเราจะได้รสชาติอันยอดเยี่ยมของมัน รวมทั้งกระตุ้นระบบเผาผลาญเราตลอดเวลาครับ แทบไม่ต้องไปออกกำลังกายอะไรมากมายเลย ผมบอกเลยครับ การออกกำลังกายเนี่ยทำให้เรา happy สุขภาพแข็งแรง ผมแนะนำให้ออกนะครับ แต่ไม่ได้ทำให้เราผอมนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะผอมจะอ้วนอยู่ที่การคุมน้ำหนักและการทำ IF ร่วมกับการเลือกอาหารอย่างถูกต้องนั่นเองครับ โอเคครับ มาต่อกันข้อที่ 4 ครับ นั่นก็คือการทานอาหารเป็น step ให้ถูกต้อง เวลาเราจะออกจากช่วง fasting มาเป็น feeding หรือช่วงทานอาหารเนี่ยเรามักจะหิว เราจะหน้ามืด เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเริ่มจะทานอาหารแล้ว แนะนำให้ทานน้ำไปก่อนครับ ประมาณ 300-400 ซีซี และหลังจากนั้นสัก 20 นาที ค่อยเริ่มทานอาหารนะครับ และอาหารที่ผมแนะนำก็แนะนำเป็นไม่ว่าจะเป็นผักที่คาร์โบไฮเดรตต่ำหรือแป้งต่ำ รวมทั้งผลไม้ที่แป้งต่ำ เช่นตระกูลเบอร์รี่อะไรพวกนี้นะครับ สามารถทานก่อนอาหารได้ประมาณ 5-10 นาที แบบนี้ครับจะดีต่อสุขภาพมาก เพราะว่าจะช่วยยับยั้งการดูดซึมสารอาหารที่ไม่จำเป็นครับ หลังจากนั้นท่านค่อยทานโปรตีนนะครับ โปรตีนโดยเฉพาะโปรตีนติดมันจะดีกว่าโปรตีนแห้งๆครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ปลาอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็แนะนำให้ทานเลยอิ่มอร่อย happy และหลังสุดครับค่อยทานคาร์โบไฮเดรตก็พวกข้าวพวกเส้นอะไรพวกนี้ และถ้าท่านอิ่มแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทานเห็นไหมลดคาร์โบไฮเดรตได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ และมาข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 5 ครับ นั่นคือปรับ intermittent fasting ให้เข้ากับชีวิตท่านได้ครับ มี flexibility ในชีวิต อย่าไปเครียดกับมัน อย่าไปโรคจิตกับมัน ไม่จำเป็นครับ เราอย่าให้ intermittent fasting เนี่ยมาควบคุมเรา เราต้องควบคุมมัน ปรับมันให้เข้ากับเรา อย่าไปปรับตัวเราให้เข้ากับ intermittent fasting ไม่ดี เพราะ intermittent fasting เป็นสิ่งที่ควรทำตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่ทำ 2-3 เดือนแล้วเลิกครับ ควรทำตลอดชีวิต ถ้าท่านอยากมีสุขภาพที่ดี มันไม่ยากเลยครับ เลือกที่เหมาะกับท่าน ไม่ว่าจะเป็น 12/12 14/10 16/8 นะครับ หรือว่า OMAD เอาที่ท่านชอบ เอาที่ท่าน happy ไม่มีถูก ไม่มีผิด ไม่มีใครเก่งกว่าใคร มีแต่ว่าท่านชอบและมีความสุขกับมันหรือเปล่านะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย